สวัสดีครับวันนี้เราก็มาอยู่ที่ อ่างห้วยยางนะครับซึ่งตอนนี้ก็มีการ เปลี่ยนไปใหม่แล้วนะครับ ครับตอนนี้คุณก็มาอยู่กับ Bally Ferio Channel นะครับซึ่งตอนนี้ก็มีการทำถนนใหม่ครับที่อ่างห้วยยางนครราชสีมาครับ ก็จะมาหามุมถ่ายรูปกัน นะครับ ซึ่งตอนนี้ก็กลายเป็นกิจกรรมในส่วนของออกกำลังกายครับ บรรยากาศดีครับเย็นๆ น้ำก็ยังเยอะอยู่นะครับนี่ มุมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ติดเสาไฟหมดแล้ว ให้ความสว่างก็ไม่น่ากลัวครับแต่ก่อนก็จะมืดครับ แล้วทางก็จะ เป็นหลุมบ้าง ตอนนี้ก็จะมีในส่วนของไฟนะครับแล้วก็ถนนข้างล่างครับซึ่งจะเป็น ถนนในการใช้รถใช้ถนนแทนข้างบนที่อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมี ในส่วนของ เป็นทางดินนะครับซึ่งก็จะอยู่ตรงต้นไม้ต้นสุดท้ายครับที่จะเป็นจอดรถ สำหรับบางคนที่จะมา ออกกำลังกายหรือถ่ายรูปนะครับ นี่ก็จะเป็นแสงสุดท้าย ของวันครับก็จะเริ่มครึ้มๆแดงๆ ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับซึ่งก็เป็นถนน เก่า โอเคเดี๋ยวผมจะลอง ถ่ายหามุมถ่ายรูปนะครับส่วนตรงนู้นจะเป็นสนามฟุตซอลครับจะเป็นสนามหญ้าเทียม นะครับตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของ ที่ดู ความสูงของน้ำนะครับ แล้วก็จะเป็นจุดระบายน้ำด้วย นะครับผม ครับต่อมาเราก็จะ มาดูเส้นทางอันใหม่นะครับก็วิ่งตอนนี้ก็ ข้างหน้าก็จะเป็นปางรุจีนะครับทางไปประตู4มอเตอร์2นะครับแล้วก็จะเลี้ยวซ้ายลงไป นะครับจะเป็นเส้นใหม่นะครับ จากตรงต้นไม้ตรงนี้เนาะแล้วก็ทางตันนะครับที่เขาติดป้ายก็จะวิ่งลงมา ข้างล่างครับอาจจะมีเสียงลมมากนะครับไม่ได้ ที่เก็บเสียงใส่ไมค์มานะครับ ก็จะวิ่งไปดูทางกัน ช้าๆนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่บอกไว้เบื้องต้นนะครับ ว่าจะเป็นทาง ดินปกติมันก็เป็นทางรถเก่านะครับ แต่เขาก็จะมาจอด รถยนต์กัน แล้วก็จะมีตรงนี้จุดหนึ่งนะครับแต่ที่จอดรถกันแล้วก็ วิ่งกันไปด้านบนเพื่อไปออกกำลังกายได้นะครับ ข้างล่างก็จะมีไฟมีอะไรพร้อมครับ ซึ่งพอเปิดใช้แล้วก็ ดู สวยงามครับ แล้วก็ไม่อันตรายเหมือนแต่ก่อนด้วยนะครับ ซึ่งแต่ก่อนมันไม่มีไฟ อันนี้ก็จะเป็น สนามบอลนะครับเดี๋ยวรถมานะครับสำหรับรถก่อน ก็จะเป็น2เลนนะครับ มันก็เลยจะยากนิดนึงนะครับ ซึ่ง ขับช้าๆครับไม่ได้รีบอะไร ส่วนอีกฝั่งนะครับก็จะคล้ายๆกันครับ เมื่อวานซึ่งมาดูก่อนก็ จะเป็น จุดจอดรถได้เหมือนกันครับ แล้วก็จะมี กลุ่มเข้ามาถ่ายรูปครับ ซึ่งก็จะเป็นทางโค้งตอนนั้นจะเป็น หัวสะพานเหมือนกันครับ เดี๋ยวเราจะไปใกล้ๆไปดูกันครับว่าเป็นยังไงบ้าง ซึ่งระยะทางทั้งเส้นก็น่าจะประมาณ500 เมตร น่าจะได้อยู่นะครับ ก็ถ้าวิ่งไปกลับก็กิโลหนึ่งพอดี ก็เหมาะสำหรับการออกกำลังกายนะครับ ถึงแล้วนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นจุด หนึ่งนะครับ ที่ถ่ายรูปได้ จอดรถนะครับ นี่นะครับตรงนี้ก็จะกว้างกว่าฝั่งนู้นนะครับ ก็จะมีทางดินให้ลงไปจอดรถได้ครับ อันนี้ก็เก็บของเขาอาจจะเป็นพ่อค้าแม่ค้ามาขายน้ำเนาะ ก็จะมีทางลงเรือด้วยนะครับนี่ก็จะเห็นมีเรือเจ็ตสกีมาลงครับ แล้วก็จะมีร้านน้ำครับ อันนี้น่าจะขายกลางวันครับ แต่ก่อนเคยมาใช้บริการเนาะคุณลุงคุณป้าแต่นี้ก็น่าจะยังขายอยู่ครับ โอเคครับ ผมก็ขอจบ คลิปเนาะ มาเที่ยว อ่างห้วยยางนะครับผมครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ เพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆครับ ช่วงนี้ก็เริ่มกลับมาทำแล้วครับ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้ด้วยกันละครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ